สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับผมสมพรชาวบางน้อยนะครับ หรือกัปตันโจ้นะครับ วันนี้ผมมีนางฟ้าหนึ่งคันนะครับ เป็น อี เค ไนน์ หรือ ฮอนด้า Civic ตาโตสภาพนางฟ้า เริ่มต้นที่บอดี้สีสัน ใครที่ชอบสีแดงแรงฤทธิ์นะครับ คันนี้ตอบโจทย์แบบสุดๆ เพื่อนๆดูบอดี้ครับ โอ้โห สวยมากนะครับ นะชายล่างฮะ ดูฮะ กันกระแทกด้านข้างนะครับ เจ้าของสาดสี กลืนกันสีเดียวกันกับรถเลยนะครับ สวยงาม เรื่องสีสันนี่คือสวยกินขาดนะครับ แทบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีตำหนิบ้างเล็กๆน้อยๆ ไฟหน้าเหลืองธรรมชาตินะครับเพื่อนๆนะ ถ้าได้ไฟหน้าแบบสว่างสว่างหน่อยคันนี้ โอ้โห ตอบโจทย์นะทะเบียนสวยครับ แปดเจ็ดสามแปด นครสวรรค์ เอฟ จี จากนครสวรรค์นะครับนะขับมาให้รีวิวนะครับ สำหรับคนที่อยากได้รถสภาพนางฟ้าใช้ยาวๆนะครับนะสมรรถนะดีนะครับ เพื่อนๆดูฮะบอดี้ทั้งคัน สวยมากนะครับล้อแม็กเดิมๆ ยางของ D-Stone นะครับ เพื่อนๆขอบ สิบสี่นะดิสเบรกสี่ล้อนะครับ ค่อนข้างท็อปเลยสำหรับคันนี้ ติดฟิล์มมาแบบสวยงามตามยุคสมัยยุค เก้าสิบ คือดำครึ่งท่อนนะใสครึ่งท่อนนะครับเพื่อนๆ ดูฮะบอดี้ตัวถังรอบคันสวยๆ กระจกไม่มีแตกร้าวไม่อัดกาว ไฟท้ายนะครับ สวยๆนะ ขออภัยนะครับ ไฟท้ายสวยๆเลยนะเพจโลโก้ต่างๆนะครับ อี เอ็กซ์ ไอ Civic นะครับ วี ที ไอ อี นะติดครบทุกตัวนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ดิสเบรกสี่ล้อ เอ บี เอส เอ บี เอส Airbag นะครับเพื่อนๆนะสวยๆเลย นะเกียร์ออโต้ครับนะเครื่อง วี เทค นะครับเพื่อนๆ ใช้ยาวๆ ค่าตัวสูงหน่อย แต่ว่าคุ้มนะครับ คุ้มมากกับสภาพแบบนี้ ใครอยากได้รถสภาพนางฟ้า คันนี้ตอบโจทย์ดูภายในครับเพื่อนๆ แผงประตูนะครับ ส่วนมากแล้วแผงประตูของ Civic ตาโตเนี่ยจะมีปัญหานะฮะเพราะเพราะพอเปิดเปิดออกมาแบบนี้ฝนตกฝนลินใส่นะครับ ก็จะจะพองนะครับเป็นไม้อัดนะครับสำหรับแผงประตู แต่ดูคันนี้ครับโอ้โหหนึ่งในร้อย สำคัญที่สุดเลยดูเบาะนั่งครับ หุ้มมาอย่างดีเลยฮะเป็นเบาะหนังนะครับ สวยๆเลยฮะโอบกระชับนะครับ แล้วก็ดูเรียบหรูมีราคานะครับคอนโซลสวยไม่มีตำหนินะครับ ไม่แตกร้าว ช่องแอร์สมบูรณ์นาฬิกาดิจิตอลติดครบ เรือนไมล์หน้าปัดขึ้นครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกจน้ำมัน เกจความเร็ว เกจวัดรอบ เกจความร้อนขึ้นใช้งานได้ครบ ไฟบอกตำแหน่งเกียร์ ไฟแจ้งเตือนต่างๆ ติดครบเลยนะฮะ เดี๋ยวเปิดดูห้องเครื่องกันนะครับ ดูด้านหลังก่อนเดี๋ยวให้พี่เขาเปิดห้องเครื่องให้ดูนะครับแผงประตูนะครับสวยทุกจุดเลยนะฮะเบาะหลังก็เช่นกันครับหุ้มมาใหม่ๆน่านั่งมากนะครับนั่งไปมีความสุขแน่นอนนะครับเพื่อนๆดูสภาพ ราคาค่าตัวฮะหกหมื่นขออภัยครับห้าหมื่นเก้าพันคุ้มๆเลยนะสำหรับ ฮอนด้าซีวิคตาโตคันนี้นะครับเพื่อนๆดูฮะอือหือ สวยจริงๆนะครับภายในนางฟ้าเลยนะครับมีที่พักแขนให้ด้วยนะครับเพื่อนๆเสา เอ บี ซี สวยๆนะครับนะดูฮะ โอ้โหสวยงามจริงๆครับเครื่องเสียงมีมีเพลงฟังนะฮะ ทุกส่วนยังงามอยู่นะสำหรับคนที่อยากได้รถสภาพนางฟ้า หนึ่งในร้อยนะครับปรับข้างไฟฟ้าพับข้างไฟฟ้าตัวท็อปสุดนะครับเพื่อนๆห้าหมื่นขออภัยครับห้าหมื่นเก้าพันคุ้มๆคานหน้าเดิมเลยสวยมากนะครับ ดูฮะดูห้องเครื่องครับเพื่อนๆสวยๆเลยนะฮะ เป็นไงครับเพจเดิม นะจุดเพจสามจุดมีครบ ตะเข็บเดิมรถไม่เคยชนด้านหน้าเลยครับเพื่อนๆ นะคันนี้สมบูรณ์มากนะครับ นะใครที่อยากได้สภาพนางฟ้าใช้ยาวๆเกียร์ออโต้นะครับเหมาะกับทุกเพศทุกวัยใครที่มีงบประมาณต้องจัดแล้วนะส่วนเพื่อนๆนะครับที่งบไม่ถึงเดี๋ยวดูเป็นเพื่อนกันก็อยากได้รถสภาพแบบนี้มารีวิวบ่อยๆเพื่อนๆช่วยแชร์หน่อยนะครับช่วยแชร์หน่อย ห้าหมื่นเก้าพัน ห้าหมื่นเก้าพัน เอาแบบนี้นะครับห้าร้อยกิโลส่งฟรีราคานี้ไปเลย ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับส่งฟรีไปเลยนะนะฝากแชร์ให้ผมหน่อยเหอะคลิปนี้นะอยากจะให้เพื่อนๆได้คันนี้ไปใช้จริงๆนะครับเพราะรถสมบูรณ์มากๆนะครับรถสมบูรณ์มากเดี๋ยวให้พี่เขาสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงหน่อยนะครับเพื่อนๆดูเบาะนั่งฮะโอ้โหสวยจริงๆนะครับเพื่อนๆคันนี้ ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ สวยมากๆนะฮะ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับเพื่อนๆดูฮะ บอดี้สวยสีสันสวยนะครับนะล้อแม็กเดิมๆปลายท่อนุ่มๆเครื่องยนต์เดินนิ่งเรียบดูฮะ เป็นไงฮะอันนี้สตาร์ทเครื่องแล้วนะหัวฉีดแต่งด้วยนะครับเพื่อนๆนะใหม่ๆเลยนะครับ ใช้ยาวๆเครื่องแห้งๆนะไม่ต้องซ่อมอะไรทั้งสิ้นช่วงล่างดีซ้ายขวาไม่ดังนะครับขับขี่ทางไกลสบายหายห่วง ห้าหมื่นเก้าพัน ใครสนใจทิ้งเบอร์โทรเลยนะครับห้าร้อยกิโลจากจังหวัดพิจิตรส่งฟรีให้เลยนะครับนะนะใครสนใจทิ้งเบอร์แล้วกันนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆที่คอมเมนต์ให้นะครับขอบคุณเพื่อนๆที่แชร์ให้นะครับขอบพระคุณมากๆนะคลิปนี้ครบถ้วนสมบูรณ์แล้วผมต้องไปก่อนนะครับ ขาดตกบกพร่องอะไรไปบ้างก็ต้องขอสมาภัยถือว่ารับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะฮะใครอยากได้คันนี้ทิ้งเบอร์โทรนะนางฟ้าหนึ่งในร้อยนะครับคลิปนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ